ก่อนที่มนุษย์จะสร้างเมืองไทร์ขึ้น พื้นที่แถบชายฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนี้ เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านประมง และชุมชนชาวเกษตรกรรมมาตั้งแต่ยุคหินใหม่ ซึ่งประมาณ ห้าพัน ถึง สี่พัน ก่อนคริสตกาล ในเวลานั้นยังไม่มีรัฐชาติ หรืออารยธรรมแบบที่เรารู้จัก แต่มีการตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้แล้ว ภูมิภาคนี้เป็นที่รู้จักในภายหลังว่าเป็นเลแวนต์ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางของการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างเมโสโปเตเมีย อียิปต์ และเอเชียไมเนอร์ ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่นี้คือการตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลทำให้ชาวพื้นเมืองเริ่มสร้างเรือเดินเรือ และกลายเป็นผู้บุกเบิกทางทะเลในยุคโบราณ เมืองไทร์หรือไทรอสมีชื่อในภาษาฟินิเชียนว่าซัวซึ่งแปลว่าหิน หรือโขดหิน ซึ่งสะท้อนถึงลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเมืองที่ตั้งอยู่บนเกาะหินริมทะเล เมืองนี้ก่อตั้งขึ้นประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล และกลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของชาวฟินิเชียน ไทร์แบ่งออกเป็นสองส่วนในยุคโบราณ หนึ่งคือไทร์บนแผ่นดินไหล คือแหล่งที่อยู่อาศัยเดิม สอง ไทร์บนเกาะ ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางของเมืองในภายหลังเพราะมีการป้องกันที่ดีกว่าและเหมาะเป็นป้อมปราการ ชาวฟินิเชียนเป็นชนชาติที่ไม่ได้สร้างจักรวรรดิบนผืนดิน แต่มีอำนาจทางทะเลอย่างสูง พวกเขาเป็นพ่อค้า นักเดินเรือและนักสำรวจทะเลที่เก่งกาจที่สุดในยุคก่อนกรีก โด่งดังด้านการผลิตสีเพกซ์ม่วงไทเรียน จากหอยมูเร็กซ์ การช่างเรือและเทคโนโลยีการเดินเรือขั้นสูง การค้าระหว่างเมโสโปเตเมีย อียิปต์ และเอเชียไมเนอร์เข้าด้วยกัน ชาวไทร์เป็นผู้นำในการตั้งอาณานิคมหลายแห่งเช่น คาร์ธีจในแอฟริกาเหนือ โดยก่อตั้งโดยเอลิซาหรือดีโด บุตรีของราชาแห่งไทร์ อาณานิคมในไซปรัส มอลตา สเปน และเกาะซิซิลี อาณานิคมเหล่านี้ช่วยให้ไทร์ร่ำรวยและมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจสูงมาก แม้ไทยจะมั่งคั่งและมีระบบการป้องกันทางทะเลที่แข็งแกร่ง แต่ก็ไม่สามารถต้านทานจักรวรรดิภาคพื้นดินได้ตลอดเช่น อัสซีเรียเข้ายึดดินแดนฟินิเชียบ่อยครั้ง แต่ไทร์ยังคงมีเอกราชบางส่วน นาบูโคโดโนซอร์ที่สองแห่งบาบิโลเนียล้อมเมืองไทร์ถึง สิบสาม ปี หรือประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก่อนคริสตกาล แต่ยึดเกาะไม่ได้ ต้องจบด้วยข้อตกลงทางการทูต เหตุการณ์สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ไทร์คือการถูกล้อมโดยอเล็กซานเดอร์มหาราชในปี สามร้อยสามสิบสอง ก่อนคริสตกาล
ไทร์ปฏิเสธไม่ยอมให้กองทัพมาซิโดเนียเข้ามาในเมือง อเล็กซานเดอร์สร้างทางเดินดิน ความยาวเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร เชื่อมแผ่นดินไหลกับเกาะ แล้วใช้เครื่องมือโจมตีทะลุกำแพง ไทร์ถูกตีแตกหลังล้อมนานเจ็ดเมือง ชาวเมืองหลายพันคนถูกสังหารและจับเป็นทาส หลังจากนั้นไทร์ไม่เคยกลับไปยิ่งใหญ่ดังเดิมอีกเลย แม้ไทร์จะเสื่อมลงหลังอเล็กซานเดอร์ แต่เมืองนี้ยังมีบทบาทอยู่ในยุคต่อมา ยุคโรมันเป็นเมืองท่าที่สำคัญในเขตโรมันซีเรีย มีโรงละครกรีกโรมัน ถนน และศาสนสถานแบบโรมัน ยุคไบแซนไทน์และอาหรับยังคงมีการตั้งถิ่นฐานต่อเนื่อง สงครามครูเสด ไทร์เป็นหนึ่งในเมืองยุทธศาสตร์ของคริสเตียนและมุสลิม สลับกันครองหลายครั้ง อิทธิพลวัฒนธรรม อักษรฟินิเชียนของไทร์เป็นต้นแบบของอักษรกรีก ละติน และฮีบรู เมืองไทร์ปรากฏบ่อยครั้งในพระคัมภีร์ไบเบิล โดยเฉพาะในพันธสัญญาเดิมเช่น ความสัมพันธ์กับอิสราเอล ราชาฮิรัมแห่งไทร์ส่งวัสดุก่อสร้างให้กษัตริย์โซโลมอนสำหรับสร้างพระวิหารแห่งเยรูซาเล็ม คำพยากรณ์การล่มสลาย นักพยากรณ์เช่น อิสยาห์ เยเรมี และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอเซเกียล ได้พยากรณ์การล่มสลายของไทร์อย่างละเอียด ซึ่งมองว่าเป็นการลงโทษจากพระเจ้าเพราะความเย่อหยิ่ง สร้างโบราณคดีในเมืองไทยปัจจุบัน เมืองไทยปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศเลบานอน เป็นเมืองเล็กๆ ที่มีประชากรไม่มาก แต่ยังคงมีซากโบราณสถานจำนวนมาก เช่น ถนนโรมัน โรงละครกรีกโรมัน โลงศพสมัยฟินิเชียน ซากของทางเดินดินที่อเล็กซานเดอร์สร้างขึ้น เมืองไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่
เมืองไทยไม่ใช่แค่เมืองโบราณหนึ่งในแถบเมดิเตอร์เรเนียนเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม การค้า การเดินเรือ และการเผยแผ่อารยธรรมไปทั่วภูมิภาคต่างๆ ของโลกยุคโบราณ ศูนย์กลางการค้าโลกยุคโบราณ ไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมระหว่างยุโรป ตะวันออกกลาง และแอฟริกา ทำให้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของการค้าทางทะเลระหว่างหลายอารยธรรม การผลิตสีม่วง Tyrian Purple สีม่วงที่ผลิตจากหอยมูลุกส์ซึ่งหายากและมีค่าในยุคนั้น ไทริจึงกลายเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงและร่ำรวย เพราะสีนี้ถูกใช้เฉพาะในเสื้อผ้าของราชวงศ์และชนชั้นสูง ในจักรวรรดิโรมัน กรีกและอียิปต์ แหล่งกำเนิดอักษรฟินิเชียน ไทยมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่อักษรฟินิเชียน ซึ่งเป็นต้นแบบของระบบอักษรกรีก ละติน และฮีบรู อักษรฟินิเชียนถือเป็นหนึ่งในต้นกำเนิดที่สำคัญที่สุดของอักษรในโลกตะวันตก การเดินเรือ การต่อเรือ เทคนิคการเดินเรือและแผนที่ทางทะเลของชาวฟินิเชียน มีอิทธิพลต่ออารยธรรมยุโรปและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในเวลาต่อมา ตำนานเทพเจ้าแห่งไทร์ เทพเจ้าประจำเมืองไทริคือเมลการ์ดเทียบได้กับเทพเฮลาครีสในความเชื่อของกรีก เป็นเทพผู้คุ้มครองเมืองและมีวิหารอันยิ่งใหญ่ ไทร์ในคัมภีร์ไบเบิล ไทร์ถูกพาดพิงในหลายตอนของคัมภีร์ไบเบิล ทั้งในแง่พันธมิตรของอิสราเอล และในแง่ของความเย่อหยิ่งที่นำไปสู่การพินาศ คำพยากรณ์ของผู้ประวัจนะ เช่น เอเสคิเอล บทที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ได้พรรณนาเหตุการณ์ล่มสลายของเมืองนี้อย่างชัดเจน แม้จะล่มสลายหลายครั้ง ถูกตีแตกโดยอเล็กซานเดอร์มหาราช และกลายเป็นเมืองรองในยุคจักรวรรดิต่างๆ แต่เมืองไทริก็ไม่เคยหายไปจากแผนที่ ในยุคโรมันและไบเซนไทน์ ไทร์ยังคงเป็นเมืองท่าที่สำคัญ ในยุคอาหรับ ไทริถูกเปลี่ยนชื่อและกลายเป็นเมืองศูนย์กลางของการค้าอิสลาม ในสงครามครูเสด ไทริมีบทบาทเป็นเมืองป้อมปราการของฝ่ายคริสเตียน เมืองไทร์ในปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ ซูหรือซูริ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอน เป็นเมืองที่มีประชากรราว หนึ่งแสนสองหมื่น คน และยังคงเป็นเมืองชายฝั่งที่สำคัญ มีบทบาทด้านการประมง ท่องเที่ยว และเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนหลากหลายเชื้อชาติและศาสนา ซากเมืองโบราณในไทร์ได้การขุดค้นอย่างต่อเนื่อง และมีสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น ถนนเสาโรมัน โรงละครโรมัน สนามแข่งม้า สุสานโบราณ และทางเดินดินที่อเล็กซานเดอร์มหาราชสร้างไว้ ยังสามารถเห็นในบางส่วนในปัจจุบัน เมืองทาริได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมโดยองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เนื่องจากมีคุณค่าทางโบราณคดีสูง และเป็นหลักฐานสำคัญของอารยธรรมฟินิเชียนและยุคโบราณ เมืองไทร์เป็นหนึ่งในตัวอย่างคลาสสิกของอารยธรรมที่รุ่งเรืองด้วยความรู้ ความคิดสร้างสรรค์และการค้า และตกต่ำจากการเมือง ความเย่อหยิ่ง และการล่าอาณานิคม ทิ้งร่องรอยทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งต่ออารยธรรมโลก ทั้งในด้านภาษา ศาสนา การเดินเรือ และการค้า เมืองไทร์เปรียบเสมือนไข่มุกแห่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นตัวแทนของอารยธรรมฟินิเชียนที่รุ่งโรจน์ อาจหายไปจากความยิ่งใหญ่ทางการเมือง แต่ยังคงดำรงอยู่ในมรดกวัฒนธรรมโลกอย่างลึกซึ้ง ทั้งผ่านการสืบทอด อักษร ความรู้ด้านการเดินเรือ และเป็นแรงบันดาลใจในตำนานและศาสนา แผนผังและภาพประกอบสำคัญ แผนที่เมืองไทร์โบราณหรือพศก่อน ภาพแสดงเขตท่าเรือฟินิเชียนที่เรียกว่า Northern Harbor และ Southern Harbor พร้อมกับการเกิดแหลมทราย ที่ก่อตัวขึ้นมาเมื่อเวลาผ่านไป ส่งผลให้ชายฝั่งเปลี่ยนรูปไปมาก แผนที่สุสานฟินิเชียน มีแผนที่แสดงที่ตั้งสุสานฟินิเชียน ริมทะเลตรงฝั่งแผ่นดินหลัง ริมทะเลตรงฝั่งแผ่นดินหลัง สะท้อนการตั้งถิ่นฐานและแนวคิดของการฝังศพก่อนที่ชายฝั่งจะถูกเติมด้วยทรายจนกลายเป็นฝั่งติดต่อ แผนที่ในช่วงที่อเล็กซานเดอร์สร้างทางเชื่อม สามร้อยสามสิบสาม ปีก่อนคริสตกาลประมาณนั้น มีแผนที่แสดงทางเดินดินที่อเล็กซานเดอร์สร้างขึ้นเพื่อล้อมเมืองไทร์ ซึ่งเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศโดยตรง จากเกาะกลายเป็นเชื่อมติดกับแผ่นดินหลัง จากนั้นชายฝั่งและท่าเรือก็มีถูกกระทบโดยทรายที่ถูกพัดพาและทับถมสะสมมากขึ้น มายุคโรมันและไบเซนไทน์มีการสร้างอาคารสาธารณะ เช่น โรงอาบน้ำของโรมัน ถนนและสิ่งสาธารณะอื่น ๆ บนพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ ชายฝั่งและท่าเรือเดิมบางส่วนถูกเปลี่ยนบทบาท พื้นที่บางส่วนถูกเติมดิน ถม และกลายเป็นเมืองบกมากขึ้น หลังคริสตศตวรรษที่ หนึ่งถึงห้า การเจริญเติบโตของทอมโบโลหรืออิสมัสมากขึ้น ชายฝั่งกลายเป็นเชื่อมเกาะกับแผ่นดินหลัง ท่าเรือเดิมลดบทบาทลง บางส่วนถูกฝังด้วยทรายและตะกอนสเลนนั่นเอง